สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสามสูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับ มาฝากกันนะครับในงวดนี้หลักร้อยบนงวดที่แล้วที่ ลงไว้ก็ เข้ามานะครับที่เลือกให้นะครับแต่ที่ลงสองสูตรเทียบชน ชนกันที่หนึ่งกับสี่นี้หลุดนะครับแต่ผมเลือกเลขสองมาด้วยนะครับของงวดที่แล้วในชุดสรุป ก็เพราะว่ามันมีสองสูตรที่เหลือนะครับที่ไม่ได้ลงให้ดูนะครับได้ เลขสองนะครับวันนี้เอามาให้ดูนะครับสามสูตร สูตรเก่าที่เข้ามาหนึ่งสูตรแล้วก็สูตร ใหม่แต่ว่าสูตรใหม่ก็ไม่ใช่นะครับเป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ สองสูตร นะครับก็รวมกันเป็นสามสูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามที่เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ ของใครของมันนะครับ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับงวดที่แล้วเข้ามาก็ใช่ว่างวดหน้าจะเข้าเสมอไปนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักร้อยบนนะครับสามสูตรเทียบชนนะครับงวดแรกนี้ชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะครับ หกตัวเดียวเพียวๆเข้ามา ชนกันสามตัวหนึ่ง สองหนึ่งห้านะครับออกสองสองเจ็ด เลขสองนะครับเข้ามาชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับกับรางวัลที่ออกสามแปดแปด หลักร้อยบนนะครับเลขสาม ชนกันสามกับห้านะครับออกสามศูนย์เก้า เลขสามเข้ามา ชนกันสามกับหกนะครับออกสามห้าสอง เลขสามเข้ามา ชนกันศูนย์กับสามนะครับ ออกสามเก้าสอง เลขสามเข้ามา ชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับ ของงวดที่แล้วถ้าเอาสามสูตรนี้มาชนกัน ทั้งสี่สูตรนะครับก็จะชนกันที่เลขสองนะครับตัวเดียวนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วลงแค่สองสูตรนะครับ สองสูตร ที่จะลงให้วันนี้ไม่ได้ลงนะครับของงวดที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ สูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วที่ลงนะครับสูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกห้าหกสาม ของงวดที่แล้วสูตรนี้คำนวณไว้ได้ หนึ่งศูนย์สองสี่ กับรางวัลที่ออก สองสี่หกนะครับ เลขสองนะครับเข้ามา ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหก หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เลขเก้า หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวแรกนี่ลบหนึ่งนะครับแล้วก็บวกสอง บวกสอง สิบหกกคหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ หลักร้อยบนนะครับสูตรนี้ สูตรที่สองนะครับ เทียบชนจากสูตรนี้นะครับสูตรนี้เข้ามาทีหลังนะครับ คร่าวๆนะครับงวดแรกสามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหกเพิ่มไปทีละสามแต้มหก เก้า สอง ห้า แปดนะครับ เลขหกนะครับเข้ามา สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่เลขสองเข้ามา เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้าเลขสามเข้ามา สาม หก เก้า สอง ห้า เลขสามเข้ามา เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้าเลขสามเข้ามา หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เลขสามเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับของวันที่แล้วหก เก้า สอง ห้า แปด หก สอง สี่ หกนะครับเลขสองเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกัน เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองเป็นยี่สิบแปด ได้เลขแปดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็น หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สิบหกกคหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักสิบล่างบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง เรามาดูสูตรที่สาม สูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีกสามงวดนะครับเข้ามาเป็นตัวเลขห้าตัว เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกได้เลขหกตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบเอาตัวท้ายนะครับ หก ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์กับผลรางวัลที่ออกหก แปด เจ็ดนะครับ หลักร้อยบนนะครับเลขหกเข้ามา สอง หนึ่ง สาม ห้า หกนะครับเลขสองเข้ามา สอง หนึ่ง สาม ห้า หก เลขสามเข้ามา สี่ สาม ห้า เจ็ด แปด เลขสามเข้ามา สาม สอง สี่ หก เจ็ด เลขสามเข้ามา เก้า แปด ศูนย์ สอง สาม ออกสาม เก้า สองนะครับเลขสามเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับลบหนึ่งนะครับเหลือสิบ สิบบวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ ห้ากับผลรางวัลที่ออกสอง สี่ หกนะครับเลขสองเข้ามา เรามาดูของงวดนี้ หนึ่งบวกเก้าได้สิบนะครับ ลบหนึ่งเหลือเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สี่นะครับห้าตัวนะครับสูตรนี้ สิบหกกค หกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ ผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับหรือ ใครไม่มั่นใจตัวชนหรือจะเลือกเอาเฉพาะสูตรก็ลองดูนะครับเลือกเอาตามที่ชอบนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักแสนนะครับแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของ เลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เมื่อเอาสามสูตรนะครับมาเทียบชนกัน สูตรที่หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์สองสี่สูตรที่สอง แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สูตรที่สาม ศูนย์เก้าหนึ่งสามสี่นะครับ เมื่อเอามาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ ก็จะชนกันอยู่สามตัวนะครับ เลขศูนย์นะครับ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสี่ งวดนี้ชนกันสามตัวนะครับ หลักร้อยบน ชนกันสามตัว เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ สิบหกกค หกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ